โอเค วันนี้ก็สวัสดีกันด้วยครับตอนนี้ท่านกำลังรับชมการ POP Gamer TV S Sport 7ก็ไอคลิปที่แล้วมันจบเร็วไปหน่อยนะ เพราะเนื้อเรื่องเมื่อกี้มันสั้นครับเราอยู่ในเกมของเราเหมือนเดิมครับ เกม Call of Duty Modern Warfare 2 กับ EP ที่ 12 กันแล้วมาเดินทางมาถึง part 12 แล้วมาต่อแล้วครับ ไอ้พวกนี้ก็ลุยในใต้ท่อระบายน้ำผมเนี่ยไอ้พวกกัปตันไพอะไรพวกนี้ผม วิ่งครับวิ่งวิ่ง ครับขึ้นตรงนี้ผมจะเจอเฮียอะไรต้องดูผมฮะหลบก่อนหลบก่อนครับโอ้โหเฮียทำเนียบขาวนี่มึงยังอยู่ในด่านนี้อยู่วะเนี่ย ด่านนี้มันยาวนานครับกูบอกเลยผม โอ้แล้วด่านมึงมืดก็มืดฝนตกด้วยมีไฟฮะเป็นอุปสรรคต่อการเล่นผมด่านนี้เฮ้ยปืนอะไรวะ เฮ้ย M16 ติดบอมไม่เอาแล้วผมนี่เดี๋ยว ตัวละครผู้ชายเหรอโอ้โหแจ๋วมีตัวละครผู้ชายเนี่ยผมฮะ mod นี่เขาดีจริงเลย mod pack นม ครับเดี๋ยวเราไปฝั่งนี้ก่อนนม เฮียใครยิงวะ RPG มึงยิงกูอีกเดี๋ยวหลบก่อนครับ ครับ มารอรีเลือดตัดนะผมโอเคแล้วเดินวิ่งกันต่อไปเร็วกูลุยอะเฮียกูดงผ่าดงกระสุนไปเลยเฮ้ยมึงอย่ายิงกูไปแล้วกูไปแล้วกูวิ่งแล้วผมครับเข้าไปเลยครับ reload reload แหมไม่ได้แดกกูบอกเลยครับ มึงตายผู้ไส้ดอกนี่มึงเป็นไงตายหมดเลยครับ เฮ้ยปืนนี้ครับผมเมื่อกี้ ไอ้เหี้ยโดนฟาดตายครับ เอาใหม่ครับเมื่อกี้ตายครับผมเนี่ยเดี๋ยวเราคราวนี้เราปืนระเบิดครับมา ปืนติดบอมครับมึงมาตายแน่ครับบอกเลยว่ามึงตายหมู่แน่ครับมึง ปิ้วเรียบร้อยครับเป็นไงล่ะมึงอร่อยไหมกระสุนปืนกูครับ นี่ เหี้ยใครยิงวะ เคี้ยวผม อ่ะ เราเปลี่ยนปืนอื่นครับปืนนี้กูไม่เอาผมนะปืนที่กูเห็นเนี่ยเฮ้ยไม่อันนี้โอเคอันนี้ผมเนี่ย เจออะไรไม่เอ่ย
Are you reading this? That's why we gotta go! Now get the door!
ครับ ยิง เดี๋ยวเข้าไปครับ เฮ้ยเหี้ยโอ้ยเหี้ยชิบหายแล้ว เหี้ยแม่งทุบต้องระวังครับเราระวังมันโดนทุบหน่อยฮะ เดี๋ยวมึง ยิงแม่งมึงด้วยมึงด้วยมึงด้วยครับ โอ้โหมีสถานที่อย่างนี้ครับจัดไปผมพังเข้าของผมมีทีวีด้วยครับ เนี่ยครับหลบ ให้มันระเบิดพังไปเลยผมฮะ โอ้โหเละผม อันนี้พังได้ไหมเนี่ยเลยออกพังไม่ได้ครับ โอเคเรียบร้อยแล้ว ปิ้วเป็นไงมึงเฮ้ยเฮ้ยลบลบลบ เป็นไงมึงนี่นะมึง ยิงยิงยิงมึงเป็นไง มึงด้วยมึงด้วยไอ้ส้นตีนของคนมึงด้วยมึงด้วยมึงด้วยมึง นี่นะมึงนี่นะปิ้ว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 เป็นไงมึงเฮ้ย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 มึงปืนกูปืนเป็นไงมึงอร่อยไหมกระสุนปืนโคตรมันครับเฮ้ยอย่าทุบกูมึง ครับไอ้ลูกซองไหมลูกซองเนี่ยนะเมื่อกี้เห็นแบบผม โอเคยิงมันหน่อม ครับ วิ่ง เฮียเฮียเอ้ยเฮียหลบหลบไอเวน มึงด้วยมึงด้วยมึงอีกตัวหนึ่งอีกตัวครับ แม่งเยอะอย่างเงี้ยศัตรู reload ยิงยิงเฮ้ยเยอะมึง ครับตามกัปตันเราไปครับ ดูว่ามันจะไปทางไหน ออกขึ้นข้างบนนะโอเค โอเคเข้าไปครับ อุ้ยนี่โรลีโคตรสวยครับโรลีตัวสูงหน่อยอะไรเงี้ย โอเค จุดไฟครับผม เฮ้ยทำไมมึงใช้พลังจิตเหรอทำไมมันลอยอย่างนั้นวะครับ เฮ้ยก็อย่างนี้แหละทุกคนตัวละครมันเป็นตัวเด็กไงมันเลยตัวเตี้ยมันเลยแบตไอ้นี่ไง ป่ะแม่งถือแบต มันถือแบตยังไงอะล่องหนนะผมถือแบตลอยๆอย่างเงี้ย เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ส่งสัญญาณเรียบร้อยผมให้คนมาช่วยผมฮะ
So, when we going to Moscow? Not soon enough, man.
โอเค reload
I know we're gonna burn it down when we get there.
When the time's right, Corporal. When the time's right.
ครับ มาจะแคสต่อแล้วผมเวลาเหลือเฟือผม ฮะ รอบที่แล้วแม่งล่อไปประมาณ8นาทีผมคลิปนี้คือแบบ มันยังได้ต่อขันมาแค่5
It's been a tough week, gentlemen.
นาทีเองออกมาจัดไปครับไหนด่านอะไรมึงไหนดูดิ
We've lost. Snipers in position.
โอ้โหด่านนี้ครับแจ่มเลยเพราะด่านนี้ทุกคน มันจะมีอีเต้ครับ
Roger that.
ซึ่งอีเต้นี่คือมันเป็นบ้านหลังหนึ่งครับและบ้านหลังนั้นอ่ะแม่งมีตุ๊กตายางอยู่เต็มไอ้ห่าแล้วตุ๊กตายางตรงนั้นไม่ใช่ครับตรงนั้นมันเป็นเหมือนกับทหารอาศัยอยู่เยอะอ่ะกูรู้เลยครับทหารมันคงเหงาครับมันเคยหาวิธีคลายเครียดผมโอ้ตุ๊กตายางเต็มเลยมึงเคลียร์ปะ
Solid copy.
แล้วแม่งเป็นตุ๊กตายางเป่าลมด้วยผมเพราะสมัยนั้นอ่ะปี2009มันยังไม่เหมือนไม่มีตุ๊กตายางซิลิโคนไงมันมีแค่แบบเป่าลมหนุ่มเงี้ยแต่ก็ตามมันไปผมปะโดยมันจะพาเราไปไหนผม ครับ ไป เฮียเฮียอุ้ย control กูยิงเรียบร้อยครับระเบิดผม ครับในด่านนี้มันเราได้เจอกับไอ้กัปตันแชปเพิร์ดครับที่เห็นตั้งแต่ด่านแรกนู่นเลยผม เพราะว่ามันจะหักหลังเราในการฆ่าเราทิ้งผมมันฆ่าไอ้โกด้วยผมครับ ไอ้พวกนี้ก็คือมันเป็นพวกของไอ้กัปตันแชปเพิร์ดผมเราต้องยิงมันทิ้งผมฮะ ครับ เรียบร้อยมา ยิงหัวไอ้สัตว์ครับมึงดูไอ้นี่กูรบกับใครด้วยต้องดูหน้านะผม เฮ้ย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 ตกใจหมด ครับ ดูว่ามันหน้าอะไรต้องดูว่าอ๋อครับ เรารบกับคนรัสเซียผมเคจัดไป พอเห็นหน้าตาฟ้าผมทองหน้าเหลี่ยมนี่รู้เลยครับคนรัสเซียผม ครับ เราก็เล่นเป็นฝั่งคนอังกฤษผมแล้วก็รบกับรัสเซียผมฮะ เฮียหลบหลบหลบ อยากยิงกูด้วยมึงจะเอกหัวจะเอกเอาเฮียโดนทุบ ไอหาแม่งตุ๋ยตูดกูครับแม่งล่อมาด้านหลังแล้วก็ทุบกูผมเห็นมึงจำไว้ก่อนนะมึงครับต้องดูแล้วเล็งแม่งแล้วยิงแม่งมึงครับ ครับ mission อยู่ข้างหน้าเราวิ่งเลยครับบูไปเลยครับ ครับ mission ไอ้เหี้ยล่วง เดี๋ยวนะครับ ครับเราฝ่าดงกระสุนไปเลยผมเนี่ยมาถึงบ้านหลังนี้แล้วผม ครับ
We got two trucks leaving the target building.
บ้านหลังนี้ ที่ผมบอกครับมันจะมีตุ๊กตายางอยู่เพียบผมนั่นคือ Easter egg ของเกมนี้ผมเนี่ย เจอรถผ่านผม
Roger. Firing traffic.
ไอ้ห่าแล้ว มึงเดี๋ยวเฮ้ยมึงตาถั่ววะมึงขี่ออกไปโดยไม่เห็นกูเลยเหรอโอ้โห
Danger close. Two away.
เรื่องนี้แม่งตาถั่วผม ครับ ตั้งแต่กูลง mod มา AI รู้สึกจะโง่กว่าเดิมนิดนึงผมน่าจะมีปัญหาอะไร mod ตัวนี้เหมือนกับ mod มันเก่าแล้วผม
Be advised, we have not, I repeat, we have not spotted Makarov,
mod ตัว นี้ไฟล์ตั้งแต่ 2020 แต่เกมนี้มันอัปเดต patch 2023 นะ
and no one else has left the house.
น่าใช่ครับมันเลยทำให้ AI เกมนี้โง่เลยแต่อะไรก็ดีแล้วกูได้เล่นง่ายของเนี้ย
Those trucks may have been decoys. Over.
อ่ะ จะเปิดระเบิดตูมเรียบร้อยครับ ยิงยิง ยิงยิงยิงเป็นไงมึงเป็นไงมึงมึงด้วยเวนผมเนี่ย ตายกูตายดีกว่าเรียบร้อยครับตายห่าไปเลยครับ มึงด้วยเวน เนี่ยตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูตุ๊กตายางผมมันมีจริงๆนะผมไม่ได้โม้ดูตรงนี้ทุกคนเดี๋ยวจะกำจัดเนี่ยนะครับ ครับ หมดยังเคกูได้พาคนได้พาท่านผู้ชมมาดู Easter egg เกมนี้ผมเดี๋ยวนี่ก่อนครับกำจัดนี่ก่อนฮะไอ้ที่นี่หลบตัวหนึ่งผมเรียบร้อย เรียบร้อยละเรียบร้อยมา ไหนเดี๋ยวตุ๊กตายางนี่ครับอยู่ตรงนี้ผมเนี่ยเห็นไหมทุกคนนี่เห็นไหมครับ
Scarecrow.
ไอ้เหี้ยแม่ง
No one's leaving till the front of the basement.
คือทหารพวกนี้คงเหงาอ่ะไม่งั้นคงไม่เอามาผมเดี๋ยว มันไม่มีแค่ตัวเดียวทุกคนเดี๋ยวผมพาไปดูตัวหนึ่งครับอยู่ข้างบนตรงเนี้ยตุ๊กตายางผม เนี่ยคือฝรั่งจะเรียก Easter egg นี่ว่า sex doll ผมครับเดี๋ยวเรามาดูอีกตัวหนึ่งครับมันอยู่ข้างบนผม
Go upstairs and check every
เดี๋ยว นะอยู่ตรง
floor.
ออกไม่ห้องน้ำนี่เดี๋ยวกูพาไปดูมันอยู่อีกห้องหนึ่งผม มีเยอะแหละด่านนี้มีตุ๊กตายางเยอะผม จริงผม โอเค ห้องนี้หรือเปล่าต้องดูห้องน้ำผมเนี่ย มา ยิงปิ้วปิ้วเป็นไงมึงปิ้ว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  เละบอกเลยครับ
Top floor clear!
นี่ครับตุ๊กตา ยางผมเนี้ย
Roger that, top floor clear. Roach,
โอ้โหแล้วเป็นคนเมื่อกี้มึงออกมาจากห้องน้ำกูรู้
go to Scarecrow and check the basement for enemy activity.
เลยมึงทำอะไรผมเรียบร้อยครับ
Breach and clear. Go.
เคลียร์ผมเคลียร์จริงๆครับเสร็จกิจเนี้ยแล้วก็ออกมาตายเลยผมเนี้ย ลงชั้นล่างครับ
Frag out.
มีโน้ตบุ๊กเก็บไปเนี่ยไม่มีครับผมไม่เป็นไร แต่เดี๋ยวไม่กูทำอะไรด่วนผม อ๋อลงชั้นล่างครับโอเค แม่งมีตุ๊กตายางได้กูเหลือเชื่อเลยผมเดี๋ยวมึงด้วยเวนมึงด้วยนี่แน่มึง นี่แน่ นี่มีไหมอ๋อไม่มีครับ เดี๋ยวเราจะระเบิดห้องนี้ก่อนนะผมทีละห้องครับ
I got your back, Roach.
มามึงปิ้ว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  เรียบร้อยครับ เรียบร้อยแล้ว โหปืนเพียบครับ นี่เลยครับโอ้โหเก็บเสียงซะด้วยครับเปลี่ยนนี้ด้วยครับกูไม่เอาปืนนี้ผมเอาปืนนี้ก็ได้โอเคครับ เราห้องนี้ผมมาจัดไป นี่ครับ ยิงยิงยิงเป็นไงมึงไอ้นี่ด้วย ครับเรียบร้อยแล้ว
Basement clear! Copy, basement clear.
โอ้โหปืนมึงเยอะอย่างงี้วะเนี่ยเทียบปืนเยอะ จัดแล้วกูเจอโน้ตบุ๊กด้วยเก็บครับ
All clear. Squad, regroup on me. Scarecrow,
ครับ
photographs.
Roger that.
เกม save ครับ
Shepard, this is Ghost. No sign of Makarov.
มาเดินให้กูไปไหนต้อง ดูอ่ะหนุ่มโอเคขึ้น
I repeat, no sign of Makarov.
ไปครับ
Captain Price, any luck in Afghanistan?
Plenty. At least 50 hired guns here, but no sign of Makarov.
ครับ
Perhaps our intel was off.
Well, the quality of the intel's about to change. This safe house is a bloody gold mine.
Copy that. Ghost, have your team collect everything you can for an operations playbook. Names, contacts, places, everything.
We're already on it, sir. Makarov will have nowhere to run.
มันให้กูทำอะไรวะเนี่ยอ๋อ
That's the idea.
รอมันก่อนครับมันเป็นกำลัง
I'm bringing up an extraction force ETA 5 minutes.
cutscene อยู่ผม
Get that intel. Shepard out.
Roach, get on Makarov's computer and start the transfer.
ครับ
Ozone, you're on rear security.
ไอโกด เนี่ยก็สั่งแล้วว่าให้
Got it, sir. Go.
เขาเรียกถ่วงเวลาไว้ที่นี่ที่นานที่สุดผมโอเคจัดไประหว่าง รอเขาเรียกรอ
Task Force, this is Price. More of Makarov's men just arrived at the boneyard.
เขาเรียกอะไรนะ โหลด ข้อมูลใส่ในไอ้นี่ผมเนี่ย มา
Soap's cover me.
ครับมันเวลา
I'm gonna stun that guy over there and use his radio to tap into their comms.
ผม ก็มันก็บอก กำลังทำเนิน walking ครับ ผม net walking ผมก็รอไปหนึ่งผม
Ghost, we're going silent for a few minutes. Good luck up there in Russia.
ครับมันก็จะมีเวลาให้เรา
Price out.
ระหว่างนี้มันก็จะให้เรา
Roach, there's an armory in the basement. Better stock up while you can.
สู้กับศัตรูไปเรื่อยจนกว่าจะเสร็จตรง เนี้ย
Makarov's men are going to do whatever it takes to keep us from leaving with this intel.
มันให้เรา รอโหลดไฟล์ให้ครบ ประมาณ 1-2,000 ครับจัดไป
We need to protect the DSM until the transfer's done.
โอ้มันยาวนานจังวะ ผม
Use the weapons caches and set up your claymores if you've got any left.
โอ้แล้วนานด้วยนะ
Defensive positions, let's go.
โอเคต่อครับต่อ
Ready to engage.
ไม่เป็นไร คลิปนี้ก็ผมว่าคง
Sniper Team 1 to strike team.
20 นาที
Be advised, we've got enemy helos approaching from the northwest and southeast.
ถึงจะจบ เกมด่านนี้ผม ไม่เป็นไรพอ เดี๋ยวค่อยไปแก้ไขที่หลังผมไฟล์มันจะออกมาใหญ่ไงไม่ใช่หรอกผม
Enemy choppers in 15 seconds. Roger that. 15 seconds.
ครับตอนนี้ก็ได้87% แล้วผมมาแล้วก็สู้พวกนี้มันมาแล้วครับโอเค เราก็มีอาวุธพร้อมแล้วผม มา มึงมาบอกเลยเก่งแค่ไหนก็สู้กูไม่ได้ผมเนี่ยนะ อยู่ไหน เข้าไปไหนวะ อุ้ยเฮียนี่ไงอุ้ยกูหลบเข้าบ้านแล้วครับ ไงศัตรูยิงมาเลยปิ้ว reload
Got one.
เฮีย ยิงนี่ด้วยรถยิงไว้ก่อนนะโอเค
Tango down.
เฮียกระสุนหมด
RPG team approaching from the west.
มึงด้วย นี่นะมึงเฮีย
That's one down.
ครับตอนนี้คือไฟล์ได้ถูกโหลดใส่ในนี้ประมาณ300ผม ต้องให้ครบ 2,000 นะครับโอเค
From the northwest.
มา
Roger that.
ตรงนี้เราก็สู้เวลาไปก่อนนะผมสู้ศัตรูเพื่อแข่งกับเวลาผมพูดผิดอีกแล้วผมฮะ ก็ไอ้โค้ดบอกว่าถ้าเป็นไปได้ให้ถ่วงเวลาไปก่อนอะไรเงี้ยผมโค้ดก็คือไอ้พวกเราผมที่ใส่หน้ากากกะโหลกผมเงี้ย มันให้เราหยิบเลข4ครับจัดไปครับคือแล้วเลข4อ๋อครับ อันนี้คือเหมือนกับปักไว้ไงเผื่อศัตรูมาเต้ระเบิดใส่ตายผมเงี้ยเดี๋ยวกูนี่ก่อน มามึงเข้ามาเลยครับบอกเลยครับ มึงตายแน่ครับมึง มาเข้ามามึงตายบอกเลยครับ เรียบร้อยครับ มามึงเข้ามาบอกเลยครับมึงตายครับไอ้เหี้ยตาย โอ้ยตายแล้ว มา เอาใหม่เอาใหม่มากูปักรอไว้ก่อนเลยครับมา พยายามใหญ่ให้มันเข้ามาครับ เดี๋ยวปัก เดี๋ยวปัก เฮ้
RPG team approaching from the west. Solid copy. RPG team approaching from the west.
โอ้ให้ตายเถอะ มา
Tango down. Ozone is down.
ปัก เทปัก
RPG team moving in from the east.
เทปัก
I have eyes on additional hostile forces moving in on your position.
อย่า ยิงกูไอ้ดอก
They're approaching through the solar panels east of the house.
รอ รีเลือดนะผมรอเลือด
They're moving in through the solar panels east of the house.
มาครับ มึงเข้ามามึงตายบอกเลยครับ ปัก
I'll try to cut them off as they come through the trees.
เรียบร้อย ครับโดนระเบิดผม
Use your claymores if you have them. Plant them around the trail east of the house.
อุ้ย โอเคครับเอาว่าผมไม่ใช้ระเบิดละ
Solar panels east of the house.
งั้นเดี๋ยวตายบ่อยแน่ครับ
I'll try to cut them off as they come through the trees.
ใช้ ปืนอ่ะ
Use your claymores if you have them.
ดีที่มันมี checkpoint ไว้กูผม
Plant them around the trail east of the house.
ครับเลข4โอเควางไว้ครับ วางดักไว้เลยครับที่นี่ด้วยครับ
RPG team approaching from the west. Solid copy.
ครับ
RPG team approaching from the west. Enemy fast attack choppers coming in from the northwest.
มามึงเข้า มามึงตายครับบอกเลยครับโดนระเบิดตาย
Roger that. Enemy helos approaching from the northwest.
แน่มึงครับ ชั้นล่างด้วย ไปดักชั้นล่างด้วยผม
We gotta cover the front lawn.
กูเชื่อว่า ชั้นล่างต้องมีคนเข้ามา
Roach, use your claymores on the driveway and pull back to the house.
ครับ เรียบร้อย ตอนนี้เราก็ดักระเบิดไปทุกซอกทุกมุมแล้วผม ครับตอนนี้ไฟก็ทำการดำเนินไปต่อครับไฟกำลังโหลดอยู่ผม เชื่อโดนระเบิดแฟลชครับเดี๋ยวเอาระเบิดตู้แม่งครับมาระเบิดแฟลชก็มีเหมือนกันครับ ไม่ใช่ว่ากูมีกูก็มีเหมือนกันครับเอาไปเลยฟิว ครับเพิ่งนี้แม่งกามึงเจอระเบิดแฟลชกูก็เน่าแล้วมึงไปเลยให้ เฮ้ยมึงเป็นไง แม่ทำมันเก่งครับมึงคิดว่ามึงมีคนเดียวระเบิดแฟลชกูก็มีบอกเลยครับ มึงด้วยเอง
Scarecrow is down. I repeat, Scarecrow is down.
มึงด้วยตาย ตายอะไรเวกเวนนะฮะ นี่แน่ เฮียกระสุนหมด มึงด้วยเวทนี่แหละมึงตายไปไส้ดอก
He's down.
ครับเอาโดนระเบิดแฟลชอีกแล้ว
I'm displacing. You're going to be without sniper support for 30 seconds.
ผมแม่งแสบตาเลยครับ
Stand by.
ไม่ไหวแล้วต้องใช้ระเบิดแล้วทุกคนนี่ระเบิดเอาไปเลย เอาไปซะเอาเฮีย ไอ
G team approaching from the west.
DSM โดนทำลาย
Enemy fast attack choppers coming in from the northwest.
หมดกัน โอ้โหเริ่ม ตั้งแต่ 7% ด้วย 700% โอ้โห
Roger that. Enemy helos approaching from the northwest. We gotta cover the front lawn. Roach, use your claymores on the driveway and pull back to the house.
เอาไงเดียวทุกคน ปลา เอาไอ้เหี้ย
PG team approaching from the west. Enemy fast attack choppers coming in from the northwest.
ปลาดักรอไว้ก่อนแล้ว
Roger that. Enemy helos approaching from the northwest. We gotta cover the front lawn. Roach, use your claymores on the driveway and pull back to the house.
ครับตอนนี้ก็เดินทางถึง900แล้วผม ครับโหลดได้ 900% แล้ว เราก็รอให้มันครบ 2,000 นะผม โอเคขึ้นมาแล้วผมขึ้นมาแล้ว
I'm displacing.
ครับ
You're going to be without sniper support for 30 seconds. Stand by.
โอเค โอ้แล้วมันยากต้องยิงสกัดมันนี่แหละผม โอ้ยิงถ่วงเวลาได้นานเว้ย เฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิด โอ้ยมึงเอ้ยระเบิด
Gonna be without sniper support for 30 seconds.
ครับ
Stand by.
หลบกูหลบแล้วครับ
Scarecrow is down. I repeat, Scarecrow is down.
เฮีย มันปาระเบิดมึง อย่าปาระเบิดสิจ๊ะ ที่นี่มี RPG ครับเฮียระเบิดหลบหลบหลบ ตูมเรียบร้อยครับโดนระเบิดเฮียมันปามาอีกแล้ว วิ่งเลยเดี๋ยวแสบแก้วหูเลยมึงเฮีย แม่งศัตรูเยอะจัดครับ ไม่ได้อะมึงยิงครับยิงเฮ้ย F 2000กูเปลี่ยนปืนดีกว่าไหม ครับเปลี่ยนเป็น F 2000หน่อยเฮียจัดไป ครับ
RPG team moving in from the southwest.
เรียบร้อยแล้วทุกคน ขาดอีก 1,000% ครับ
They're dropping in more troops west of the house. They must be by the boathouse.
ตอนนี้เดินทางมาถึง
Cover the west approach.
1,200 200แล้วผม ครับระหว่างนี้เราก็รอไปเรื่อยครับจังหวะไอ้ตรงเนี้ยไอ้ DSM จะรอโหลดเสร็จหน่อยนะรอไปเรื่อยครับ ถ้าเทียบก็คือเหมือนกับแฟลชไดรฟ์ฮาร์ดดิสก์อะไรอย่างเงี้ยผมหลุดข้อมูลผม โอ้แม่งศัตรูเพียบเลยครับ เกม save ผม เฮียใครยิงวะ ใครยิงวะน่ะ ครับโอ้ยนี่ยิงครับ แล้วพวกเราไปไหนไม่ได้หายไปเลยครับ เฮียเมื่อกี้จอไปเลยไม่รู้ครับไอ้เฮียชิบหายละ จอดับครับเมื่อกี้ เฮียแล้วพวกเราหายไปไหนวะ ครับเรียบร้อยแล้วมาเก็บ
The transfer's complete. I'll cover the main approach while you get the DSM.
เรียบร้อยครับ วิ่งครับมา วิ่งเลยครับ
This is Shepherd. We're almost at the LZ.
เฮ้ยเมื่อกี้จอดับครับไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะผม
What's your status? Over.
We're on our way to the LZ. Roach, let's go!
รีบวิ่งครับรีบวิ่งรีบวิ่ง ครับ โอ้โห154 เมตรทำไมไกลเองวะ แล้วเราต้องบู๊คนเดียวด้วยนะโอ้โห โอเค โอ้ภารกิจนี้ยาวนานกูว่าแล้วต้องถึง20 นาทีจริงๆด้วยครับ โอเคลงชั้นล่างครับ เฮ้ยอยู่ข้างใต้นิดเดียวเอง เรียบร้อยครับโดนระเบิดแล้วผม ครับมาแล้วครับเดี๋ยวตรงนี้คือจะมี cutscene ครับนั่นคือไอ้กัปตันเชฟเพิร์ดหนุ่มมันจะมายิงเราผม แล้วมันก็ยิงไอ้โกสด้วยผม ครับ คือในด่านนี้ครับไอ้โกสกับตัวเราคือตายนะครับแล้วหลังจากนี้ด่านต่อไปเราจะไม่เจอไอ้โกสหนุ่มนั่นไอ้โกสโดนยิงตายโกสก็คือไอ้เสื้อเหลืองเนี่ยเมื่อกี้ที่มันช่วยผมเมื่อกี้ผม คนบ้าแล้วชื่อโกสแม่งชื่อมันถ้าโกสแปลตัวว่าผีเนาะแปลว่าวิญญาณหรือผีอะไรอย่างเงี้ยผม ครับ ครับเนี่ยไอ้โกสผมเนี่ยชื่อโกสผม ครับ ครับกัปตันเชดเพิร์ดผม เดี๋ยวมึงนี่พาไปเร็วเดี๋ยว
We got it, sir!
ไอ้ตัวนี้
Good.
เท่กับตันเชฟเพิร์ด
That's one less loose end.
ปิ้วเรียบร้อยโดนยิงผม เฮ้ยตัวนี้กัปตันเชฟเพิร์ดโคตรเท่ด้วยนี่ ที่ใส่ชุดอย่างเท่ทุกคนแต่เป็นโลลี่ผม เรียบร้อยแล้ว แล้วจากนั้นครับมันฆ่าเราไม่พอมันจุดน้ำมันเอาน้ำมันราดเผาเราแล้วจุดไฟทั้งเป็นเนี่ยผมแม่งโหดร้ายมากครับผมเมื่อกี้ รอสักครู่มันเป็น cutscene ผมเนี่ย จากนั้นมันฆ่าเสร็จปุ๊บแล้วมันก็เอาเราเนี่ยมากองรวมกันครับแล้วทำการราดน้ำมันครับแล้วจุดไฟเผาทิ้งผม โอ้โห กิ้งเป็นไงล่ะมึง โอ้โลลีเพียบเลยครับ
Come in, this is Price. We're under attack by Shepherd's men at the boneyard.
เตรียมน้ำมันมาแล้วครับ แล้วก็ราดไปครับผมโอ้โหเพียบครับแม่ทอดไข่เจียวแดงครับราดน้ำมัน คนถุยคนละน้ำมันกันแล้ว เรียบร้อยครับโดนเผาทั้งเป็นหนมเรียบร้อยตายมึง อ่ะเดี๋ยวเราปิดคลิปกันหนมเฮน่าจบด่านนี้แล้ว แล้วผมว่ามันน่าจะจบในเรื่องกันนะอีกไม่กี่ด่านก็คงจบแล้วโอเคครับ มาปิดคลิปกันหนม เดี๋ยวผมต้องไปเช็คไฟล์แล้วว่าเมื่อกี้จอดับด้วยไม่รู้ว่าวิดีโอจัดต่อหรือเปล่านะต้องดูกันหนมไปโอเคเดี๋ยวเราปิดคลิปกันหนม โอเคครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์และ subscribe กับผมนะผมแล้วก็แชร์ด้วยล่ะโอเคก็เดี๋ยวเจอกันต่อคลิปหน้าเรามาเจอผมกับเกม Call of Duty Modern Warfare 2 กับ part ที่ 13 ผมเซวันนี้ก็ bye ครับผมขอบคุณที่รับชมครับจุบุจุบุ